สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมบ่าวนายสาระดีโอครับสวัสดีกับอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ ลมหนาวไปแล้วอากาศร้อนเข้ามานะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มีแขกบ่ได้รับเชิญ <laughs> มีแขกบ่ได้รับเชิญมานำครับก็เป็น น้องเป็นนุ่งเป็นอ้ายเป็นชายกันนี่แหละครับทีมงานเฮ็ด YouTube นำกันแหละครับเพิ่นก็มาพอดีเพิ่นมาเล่นทางเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปป.ลาวพอดีเพิ่นก็เลยมาพ้อกันก็เราก็เลยว่าเดี๋ยวคอนเทนต์นี้เราก็ว่าจะไปเล่นน้ำแล้วก็ไปเข้าไปหมู่บ้านลึกลับแต่ว่าทุกมื้อนี่มันก็บ่ลึกลับแล้วล่ะถือว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับในตำนานเนาะเดี๋ยวก็ท่าเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับว่าผมก็เคยเข้าไปหลายรอบแล้วครับแล้วก็ล่าสุดก็คลิปก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าไปนะครับหรือผู้ใดที่อยากเบิ่งแบบตอนผมไปผู้เดียวก็ย้อนไปเบิ่งได้ครับแล้วก็คลิปนี้ครับไปหลายคนครับตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่ครับบ่ทันได้ถ่ายเพิ่นย้านเพิ่นอยากอาย มีแขกที่แบบว่าบ่ได้รับเชิญ <laughs> จักหิวจักหอดจักโหยมาแต่ไสครับพู้นน่ะซดดังสวบๆเลย โอ้ย
ครับ
สบายดี
ว่าสิบ่ถ่ายก็ถ่ายซะให้มันแล้วกินเป็นตาแซ่บกะด้อเว้ย
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาซะก่อนบัดนะ
โอ้ย
เติมพลังก่อน
บ่าวตุกวิถีลาวครับกับบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ
หิวข้าวหิวข้าว
ก็ยังบ่ได้มีส่ำนี้เด้อครับก็มีอีกหลายคนอยู่ครับเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ โอ้มื้อนี้มีตลาดนัดเด้อครับนี่ น่าจะเป็นตลาดนัดครับคนหลายเลยครับ เสียดายครับบ่ได้พามาเบิ่งครับตลาดนัดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบ่เพิ่นว่า ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วนะครับกินข้าวแล้วเราก็จะเดินทางเข้าสู่บ้านนาฮีครับทีมงานก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นก็ยังอีกหลายคนครับตอนนี้ก็มากับบ่าวเอบ่าวตุกครับขับรถตามกันมา กลับมาอีกรอบครับ มาบ่ได้ก็ประทับใจบัดนั่นครับบรรยากาศหัวทีครับ บ้านแบบดั้งเดิมกระแตไม้ไผ่แล้วก็ฉากหลังเป็นภูเขาครับ ภูเขาหินปูนอันสวยงาม <coughs> บ้านอีลานครับผมบ่มั่นใจว่าบ้านอีลานนี่อยู่เมืองใดนะครับบ่มั่นใจว่าอยู่เมืองมหาไซหรือว่าอยู่เมือง หรือว่าอยู่เมือง ยมราชผมก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ บรรยากาศสวยๆงามๆโอ้ยฝั่งขวามือนี่ก็บอกอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคนที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปก็ฝั่งขวามือนี่ก็เป็น เซบังไฟ สำหรับหมู่บ้านนี่ก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะครับต้นบักพร้าวต้นบักขามว่าสิ ต้นบักพร้าวสูงๆต้นบักขามสูงๆสินะครับโอ้บรรยากาศ สวยงามแฮง ไก่น้อย ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้มาเห็นได้มาพบได้มาพ้อก็ถือว่าเป็นบุญตาครับเพราะว่าต่อไปนี่บรรยากาศแบบนี้มันจะหายไปครับหายไปแล้วบ่มีให้เราได้เห็นได้เบิ่งครับ แม้จะมีเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านสิเสกบรรยากาศแบบขึ้นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ยากครับเพราะว่ามันเป็นโดยธรรมชาติโดยวิถีครับ เบิ่งต้นบักงิ้วสูงๆนะต้นบักม่วงใหญ่ๆต้นม่วงสูงๆต้นบักขามสูงๆต้นบักพร้าวต้นบักหมาก สุดยอดบรรยากาศเลยครับ โอ้ฝั่งซ้ายมือครับ สวนบักข้าวโพดแบบงามเลย ได้ดุได้มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับปลูกขึ้นก็พอได้ขาย สำคัญแต่ว่ามันบ่มีทุนนี่แหละครับบ่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อปานใส่ ตลกนะ เบิ่งที่ละครับบรรยากาศฝั่งขวามือครับก็เป็นป่าข้าวโพดคือการป่าข้าวโพดแล้วก็ที่สำคัญครับอยู่ไกลๆตาเฮาเลยก็คือหัวที่ครับ แซมไปแซมไปเฮ็ดไปเรื่อยก็จนที่ไปเรื่อยๆลวดน้ำก็ใส่ไม้ไผ่ก็ใส่ ไม้สร้างไผ่ไม้ป่าก็ใส่ จนที่แบบเขาใกล้กับเขาบ่ได้ครับ บรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้อีกแล้วครับเบิ่ง ห้วยใส่กระดิ่ง ปงเปงปงเปง เอาที่สังเกตนะครับแถวบ้านนี่เพิ่นก็จะมักปลูกข้าวโพดด้วยครับ ก็เป็นการเกษตรเป็นพืชการเกษตรอีกแบบนึงที่หมู่บ้านแถวนี้เพิ่นนิยมกันเพราะว่าก็คนเฮาก็ปลูกตามที่มีประสบการณ์ ก็คือผู้ที่อยู่เฮือนข้างๆจังซี่นะเพิ่นปลูก เฮาก็ปลูกคือกันจังซี่นะครับเห็นบ่ขวามือนี่ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการปลูกข้าวนะครับเฮือนข้างๆปลูกข้าวเฮาก็ปลูกข้าวแต่จริงๆมันก็ปลูกแนวอื่นได้อยู่ดอกครับปลูกแนวอื่นปลูกอย่างอื่นก็อาจจะได้คือกันแต่ว่าคนเฮาก็ธรรมดาครับการเฮ็ดตามๆกัน มันก็เป็นปกติ เลียนแบบกันไปตามกันไป ผมสิพาขับซ่าๆเบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้เบิ่งแล้วล่ะก็มาเบิ่งกันอีกคลิปนี้ เอา <laughs> สิตำกัน <laughs> เพิ่นสิเลี้ยวซ้ายเฮาก็สิเลี้ยวซ้ายเพิ่นสิเลี้ยวขวาเฮาก็เลี้ยวขวา จักว่าผิดไปถูกอุ้ยเบิ่งติล่ะครับบรรยากาศครับ พืชผลการเกษตรครับผู้ใดดุผู้ใดมันก็พอได้ใช้พอได้อยู่พอได้กินครับปลูกบักสาลี่ครับ บักสาลี่หรือว่าบักข้าวโพดครับ ฝั่งขวามือเฮานี่ก็เป็นวัดครับ ติดวัดนั่นก็คือเซ่ครับ ผมบ่รู้ว่าเป็นเซ่น้อยหรือเซ่บั้งไฟเด้ครับ กินบักสาลี่ครับ เห็นแห้งแล้งแบบนี้นี่มันบ่ได้แห้งแล้งเด้ครับ หน้าน้ำนี่บ่ฮู้ว่าจักน้ำมาแต่ไส เต็มหมดนะครับน้ำนี่ อุ้ย ลาทานดง มาพ่อสาวน้อย จ๊ะเอ๋บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายลูก <laughs> ไปเลาะไปเล่นไปเรื่อยๆครับ เอาบรรยากาศ เอาสีเอาสัน ไปเล่นน้ำนะฮี มาแวะครับ เห็นสองคนน่ะมาแวะเพิ่นได้ทายอยู่บ่
เป็นกินน้ำปั่นน้ำอ้อยไปกิน
บ่ ฮะล่ะเลี้ยวมาโอ้ยเล้าอ้อยตัวนี้ว่าแต่แม่นตัดฟืนตัดหยัง อ้อยครับก็เป็นอีก พืชชนิดหนึ่งที่เป็นพืชเศรษฐกิจของแถวนี้ครับหน้าร้อนนี่ขายดีขายดี นี่ ลำน้อยๆนะครับแต่ว่าหวาน
น้ำน้อยหักหวาน
มาคั่นน้ำเนาะ จอกเท่าใด
60,000
จอก 10,000 จักหน่อยเด้อให้เบิ่งถ่ายคลิปก่อนเด้อ อันนี้ปลูกเองบ่ทำไม
ปลูกเอง
ปลูกเองอ้อยหลังบ้านเลย นี่แหละครับคันคนหูจักเฮ็ดจักหาก็พอได้อยู่พอได้ขายพอได้กินครับถ้าบ่ขี้คร้าน ถ้าขี้คร้านก็บ่ได้จักกีบแต่ละมื้อ
บ่ได้ ขายซื้อบักเป็ดเป็นนัวย้อน
พอได้ซื้อย้อนอยู่10แก้วก็ได้แสนแล้วเนาะแก้วละ 10,000 ลำน้อยๆนะครับแต่หวานแฮง ทางนี้ก็จะเป็น ฝ่ายเขาฮ้องว่าหยังฝ่ายปอกเปลือกบ่
เปลือกอันนี้
ทางนี้เป็นฝ่ายหยังนี่
ขูด
<laughs> ฝ่ายปอกเปลือกกับฝ่ายขูด
ขูดกากมัน
<laughs> มันจะเพิ่นจะแยกกันเป็นแผนกเด้อครับเพื่อนเพิ่นแบบว่าดุมันแฮงเฮ็ดเวียกซอยกันแต่ละคนแบบสุดยอดเลย แม่ก็ดุลูกก็ดุลูกเบิด3บ่ท่าแม่นี่
นั่นแหละ
โอ้ซอยกันดีขนาดเลย
ลูกสาวเม็ดสามเนี่ย
สาวหมด3เลย บ่มีลูกชายจักคน
ลูกชายสองเดี๋ยว
บ่
หาลูกชาย
โอ้ลูก5คน ซอยกันดีเด้อครับนี่
ผู้นึงอันผู้เมียอยู่แต่บ้านนอกคุณ
ว่าแต่มันเพิ่นฟันฟืนเหลาฟืนทีแรกเลี้ยวมาห่วยวะ อ้อยตัวนี้วะ
โทรศัพท์กัน มัดเอาไม้กันนะ
ฮะ
เอาบอกอีนางนะ
สุดยอดเลยครับนี่
ใครโทรนำไอ้บ่
เป็นหยังเฮาคือบ่ผ่าเลยคือบ่แบบนั่นเอาเลยนะ
ย้านมันอากาศมัน
อ๋อกาบมัน ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ขูดมันก็น้ำมันก็สิบ่เหลืองเนาะมันสิเป็นขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ
มันสิเป็นขี้ฝุ่น
พวก น้ำมันสิดำ ถ้าเฮาบ่ขูดเปลือกมันออกเพราะว่าเปลือกมันจะมีขี้ฝุ่นมีหยังพร้อม พนักงานขูด ขูดจนเจ็บแอว <laughs>
ตัวสีแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองซิมเบิ่งครับ ให้เพิ่นแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว โอ้ย มีแห้งครับขับรถมาฮ้อนเมื่อยๆ สดๆจากธรรมชาติเลย เพิ่นบ่ได้ใส่หยังครับเพิ่นใส่แต่
ใส่แต่น้ำแข็ง
น้ำแข็งกับจอก <laughs> ถ้าบ่ใส่จอกนี่กินบ่ได้ เราเฮ็ดเวียกอยู่
พ่อนั่นแหละจ้ะ
<laughs> ระหว่างทางครับก่อนที่จะเข้าไป บ้านนาฮีครับถ้าบ้านนาฮีก็แวะซื้อ อ้ำอ้อยเพิ่น บาย ขอบใจคือกันเด้อ ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อให้ซื้อได้ขายหมาได้ขายดีๆ
ด้วยเข้าใจละ
ให้ลูกค้ามาถามแบบนี้คู่มือคู่มือ <laughs> เข้าคิวขากันเลย
ขอบใจเด้อ
โดย ไปเฮานาฮี เล่นน้ำ
นาฮี
นาหยังเกาะ
นาฮี
<laughs> บอกไม่เบิ่งนาหยังเกาะ
นาฮี
<laughs> นาฮี โอ้สุดยอดครับบรรยากาศครับยามมื้อแลงครับเสียงกระดิ่งงัวเสียงกระดิ่งควายก็เริ่มเข้ามาใกล้บ้านแล้วครับย่างหาอยู่หากินก็มันค่ำแล้วมันก็สิย่างเข้ามาบ้านครับมันก็จะเป็นจุดหม้องใดหม้องหนึ่งนะครับเพิ่นจะมีจุดที่เพิ่นนอนอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นจะนอนรวมกันเลยเบิดทั้งหมู่บ้านจะมานอนรวมกันเลยเพราะว่างัวแถวนี้ก็จะบ่ได้ผูกเชือกบ่ได้สนเข้านะครับก็จะปล่อยเลยตามธรรมชาติ มาฮอดแล้วครับ ทางเข้าบ้านนาฮีครับหมู่บ้านลึกลับในตำนานครับบ่าวเอมาฮอดก็ลงเล่นน้ำเลย
เย็นดีครับ
เย็นขนาด
น้ำใสไหม
ใสแห้งเนาะ
แม่นครับ
ใสเย็น
จะได้เอาสุดมาเล่นร้อยน้ำเลยเนาะ
เออ
ถ้าออกมากันเล่นแล้วตัวเนาะ
มันสิบ่ได้อันนั้นบ่เฮานี่บ่ได้ลงน้ำบ่ ขามา กินน้ำก่อนนะ
จังหวะ เออก็เล่นแล้วเอาฟิวจักบาทนะเนาะ
จักบาทนะ เอาฟิวจักบาทนะ
อืม
ชาวบ้านเขาลงมาหลายๆด้า
อืม
หาโอกาสยากได้นี่แหละ
นั่นเด้น่ะเขาเริ่มลงมาแล้วเห็นบ่
ลงไปเล่นพุ่นน่ะ
ไปเก็บเอาซะก่อนข้างในซะก่อน
เบิ่งครับบรรยากาศครับงัวควายครับเทือกเขาครับน้ำก็จะไหลลงมาจากซอกเขาตัวพุ่นล่ะครับไหลลงมาอู้ปลาแล่นปลาแล่น ใกล้ๆเจ้านี่ปลาน้อย สุดยอดเลยครับอันนี้ก็น้องเพิ่นข้ามมาแต่บ้านครับแล้วก็มีเด็กน้อยเด้ครับมีเด็กน้อยมาเล่นมาอาบน้ำยามมื้อแลงครับเพราะว่าน้ำอยู่นี่บ่ลึกครับบ่ได้ลึกครับน้ำเพียง หน้าแข้งจังซี่นะครับเพียงหน้าแข้งเพียงหัวเข่าจังซี่นะครับแล้วก็มีน้องๆเพิ่นมาซักเครื่องซักเสื้อผ้าพร้อมครับเพิ่นออกมาจากหมู่บ้านนั่นแหละครับหมู่บ้านทางในครับก็คือบ้านนาฮีครับเมืองมหาไชแขวงคำม่วนสปป.ลาว ว่าแม่นผู้ใดน้องน้ำตัวนั้น อันนี้เด้น้องหยังซั่นนี่ สองน้องนี่ มาพ้อกันครับนี่จักเพิ่นมาแต่ทางใดสิไปไส
ข้าอย่ามาอาบน้ำ
บ่อาบแล้วบ่ มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลง เดี๋ยวอ้ายเข้าบ้านอาจจังสิลบมาเล่นนำ บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อสองสาว
อยู่ในฐานหนูอยู่ใน
บ่ อ๋อเจ้าอยู่ทานบ่
แม่
บ้านเดียวกันกับน้องน้ำนี่บ่
แม่
อ๋อ สบายดี อีหยังก็ชื่อซ่องเจ้าอ้ายลืม
น้องน้ำบรรณาชแนล
น้องน้ำบ้านนา Channel เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาเขาเจ้าเข้าบ้านอยู่ ทีมหนึ่งเดี๋ยวทีมหนึ่งก็สิมาตาม เดี๋ยวเขาก็สิมาสร้างคอนเทนต์อยู่นี่มาเล่นนำกันเด้อเจ้าคือบ่ถืออันนั้นมานำแน่ ถือกระบุงกระตามานั่น แนวสอนเด้
แม่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่อู้คัน
มาอาบน้ำ
บ่คันเจ้าถือนี่ได้บรรยากาศเลยโอ้บ่หนาวบ่ลูก โอ้ให้เบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ <laughs> สองสาวนี่อาบแล้วบ่น้ำ ฮะ อาบแล้วบ่ลูก อาบแล้ว
ยังจะลงไปอาบ
เอ้ยพอดีเลยไอ้ก็สิมาเล่นน้ำในบ้านนาฮีกับมื้อนี้ล่ะ เขาอันนี้เขาฮ้องเซบั้งไฟบ่
แม่น
อุ้ย ป๊อดกระดอกกระเดี้ยพุ่นเต็มเลย มีแต่ผู้สาว บ้านเดียวกันเบิดบ่
แม่น
อ๋อ สาวบ้านนี้หลายแฮงเลยครับบ้านนาทาน นาทานดง
โดย
แม่นบ่ น้องหลาชื่อหยังลูก
ชื่อลิศ
ฮะ
ชื่อลิศ
น้องฤทธิ์
โดย
น้องฤทธิ์ครับบ้านนาทานครับสาวบ้านนาทานครับน่ารักน่ารักครับบ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อสาวบ้านนาทานก่อนเข้าบ้านนาฮี <laughs> นี่เด้ลูกชื่อหยังลูก
ชื่อหวาน
ชื่อหวาน ป๊อด <laughs> เป็นหมู่กันบ่
โดย
รุ่นเดียวกัน
แม่น
เดี๋ยวมื้อแลงอ้ายสิเล่นน้ำนำเด้อ ค่ำๆจักหน่อยก่อน
ก็น่าขอถ่ายรูปนำหน่อยเด้อ
ได้เป็นหยัง สุดท้ายครับสุดท้ายก็ได้ขนของซอยเพิ่น มาเอามาบัดนี้
ไปจังได
อึ๊บ อึ๊บ เอามาใส่หน้าข่อยนี่ เอามาใส่หน้าข่อยก็ได้นี่ เอาเลย
มันเบา
โอเค ได้คือกัน
ได้คนคลองชอบ
<laughs> สุดท้ายก็ได้ขนของซอยเพิ่นครับบัดนี้ ไป ข่อยออกก่อนเด้อ เต็มรถเลยทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง เดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อนครับ รอดรอดรอด <laughs> โอ้ย รอดจนได้ครับนี่ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี ใต้สะพานนั่นยังนั่นเลยครับ ยังมีคนมาซักเสื้อผ้าอยู่เลยครับมีคนมาซักเสื้อผ้าแล้วก็มีน้องเพิ่นดำน้ำมุดป่า แต่ว่าเฮาก็ น่าจะ กลับออกมาจากหมู่บ้านพุ่นล่ะครับจังเบิ่งครับ เดี๋ยวถ่าเพิ่นจักหน่อยครับเพราะว่าคันเฮาไปก่อนก็ เฮาสิบ่ฮู้ทางไป อู้ยามมื้อแลงครับเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับมาอาบน้ำเต็มเลย บ๊ายบาย <laughs> โอ้สุดยอดเลย คุ้นเคยเลยครับเพราะว่าคนยูทูบเบอร์มาบ้านหมู่บ้านนี้ดุครับมาหลายเที่ยวมาหลายรอบเด็กน้อยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเนี่ยครับบางคนก็เอาเครื่องเอาของมาแจกมาซอยเหลือจังซี่นะครับบ๊ายบาย <laughs> เห็นบ่ครับน่ารักดีครับ สีภาษาเด็กน้อยครับ อันนี้ก็รถไถมาเล่นน้ำคือกัน มาแต่ไส ปลูกมันบ่สวนมันบ่อ๋อมาแต่สวนมัน <laughs> มาแต่ไร่มาแต่นานะครับบางคนก็มาแต่ไร่มาแต่นาแล้วก็มาแวะอาบน้ำก็ค่อนขึ้นเมือก็มีครับ สุดยอดบรรยากาศสุดยอดวิถีครับผู้ใดอยากเห็นผู้ใดอยากเบิ่งก็มาเที่ยวเชิญครับ ชวนเชิญครับชวนเชิญทุกๆคนครับมาเที่ยวสปป.ลาวครับสปป.ลาวน่าเที่ยวครับบรรยากาศผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับอบอุ่นดีครับว่าเฮาถามเพิ่นเพิ่นก็ตอบเฮาอย่างที่ผมเคยบอกในทุกๆคลิปนะครับก็คือ วัฒนธรรมภาษามันก็คล้ายๆกันนะครับก็เลยแบบว่า จะ การติดต่อสื่อสารมันก็จะง่ายแน่ครับการสื่อสารกันมันก็จะง่ายแน่เห็นแต่รอยยิ้มก็เข้าใจกันแล้วครับ มาแล้วครับ ของเพิ่นมันหลายครับเพิ่นต้องค่อยๆมาเด้ครับ ก็เป็นวิถีเป็นบรรยากาศครับเห็นแล้วก็ แบบ ก็ ไปๆเดี๋ยวค่อยตามไป โอ้ยเป็นตาตกแฮงกันเยินเยินเยินไปเลยสุดยอดอีหลีครับ แล่นตามดากกันไปเลยครับบัดนี้ เพราะว่าเฮาไปก่อนก็บ่ได้ครับเฮาบ่ฮู้จักว่าฮ้านเพิ่นอยู่ไสนะครับ ฮะ มากินน้ำกินในกันก่อน <laughs> มาพอกันเสยครับพอกันแบบว่าบ่ได้ตั้งใจบ่ได้ คิดบ่ได้ฝัน
สบายดี
พอขาดตัวเนี่ย
โอ้ยมาแม่มาอุดหนุนแม่
เป็นพ่อค้าแล้วบัดนี้
เอา
กินน้ำกินในเย็นๆ
โอ้
ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
ลูกก็ใหญ่เติบเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยจะสุว่า
จักคนแล้ว
<laughs> ว่าไปอีกละ <laughs> งานเข้าข่อยเด้อเจ้า <laughs> มีจักมือมีจักมือ
ได้เบิด ครับมึงนะ
<laughs> มีจักมือ
ได้เบิดได้เบิด
หมวกก็สดชื่น
มา
อันนี้ก็แม่นบ่
ชีวิตแม่ค้าในชนบทสปป.ลาวครับพุ่นบ่าวตุกก็หามซอยแล้วบ่าวเอกก็ถือกล้องครับเอ้าวันนี้
ช่วยกันช่วยกัน
ได้บ่
ได้เบิด
ของคุณแท้ โอเค
โอ้คักเนาะ
ถ้าสิขับมาซื้อก็อยากอายหั้นนะ
ครับ
เห็นแต่เพิ่นกุมเมียนกุมมัดกุมหยังซองซ้ายซองขวาอยู่นะคือสิเบิดก็บ่เบิดนะ
ผู้เดียวอยู่เนาะ
กลับออกเอาอีก
อ
เพิ่นเอามาซอยแล้วก็หมดบาทเดียว
ืม
เอาโยโย่มาลาดผมว่านี่เครื่องนี่
น้ำมันก็สิประหยัดลงแน่อีกเนาะ อันนั้นมันยังหันน้ำมันบ่ เติมให้นั่นเป็นยัง <laughs> ค่าของมาส่ง
เอาอยู่บ่น้ำมันพืชเอาอยู่บ่
กระส่วนได้
รุ่นแตกเลยเนาะ
เออ
โอ้ของแท้ นี่แหละครับชีวิตแม่ค้าในชนบทสปป.ลาวครับก็ถามว่าทุกข์บ่ลำบากบ่ก็ลำบากครับแต่ว่าผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เกินความพยายามของคนครับก็คันมันได้คิดและเฮ็ดได้ลงมือทำได้จิตใจมันต่อสู้มันลงมือทำจักมื้อมันก็ต้องเป็นของเฮาครับ
สำเร็จ ครับเนาะ ขอบใจเด้อมาหน้าเด้อวันนี้นะ
ครับ
นั่นแหละเอามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละคือบ้านบ่าวตุ๊ก
<laughs>
เอาแม่นบ่
โอ้บ่แม่น
โอ้ยมาเดี๋ยวเป็นบ้านแล้วบ่เด้ไสๆลูกชายเด้
ฮะ
ลูกชายเด้
โอ้ได้หมอแกเสื้อนี่เด้
แต่เต้นแต่เต้นครับ
ลูกไส้ลาวน่ะนะ
<laughs>
โอ้คักเนาะ
ไตเติ้ลไตเติ้ล
เอ้านี่
ฮะ
คิดว่ามันหมดเลยยังมีอยู่ได้ยางกระทุนนี่เลยเคยเห็น้บ่ยุคสมัยก่อน
โอ เคยเห็นเคยเห็น
บ้านเฮาเอิ้นหยังหนังกะติกบ่
เอามาซื้อนี่
หนังกระติก
นางกระติกนี่เอามาซื้อน่ะ
หนังกะติก
ไปยิงอ่ะโอ้ยุคนี้ยังมีอยู่
หนังกะติก
บ้านบ่ตุกบ่มีแล้วนี่เขาเจ้าเลิกใช้แล้ว
เขาผลิตมา สำเร็จเลย
กระเทินกันนั่นกันนี่แล้วเจ้ามีน้ำขายบ่
อืม
ฮะออกมา
อ๋อตู้เย็นใครคือเก่านั่นน่ะ
เอาออกมาทั้ง
บ่
ข่อยกินน้ำเปล่ามีบ่น้ำดื่มมีบ่
ตู้เย็นใคร เอาใส่ไข่แล้วนะปึ้ม
บ่มีบ่
เอาแล้วแม่นี่
เย็นๆได้บ่
เอาไว้รถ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 ไว้รถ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 เอาเลย
เอาไว้รถเอาไว้รถ ขอบใจ ให้เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่น
ไปซะขอบใจหลายๆเด้อ
อืม อืม
ใจหลายๆทีเดียว
ซื้อได้ขายหมาลำๆเรื่อยๆรอบหน้าข่อยมาเจ้าก็จังเลี้ยงเบียร์ข่อย
โอ้เครื่องของไปเอามาแต่ยมราชได้นี่นะคักหลายคักหลายมา
ถ่ายรูปเห็นแล้วนะ
ฮะ
ถ่ายรูปฉากนี้เห็นนะ
ได้โอเค
บ่นี่สิจับได้หลายกล้องเลย
ปิดก่อน
เหลือ
ปิดบ่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิตัดเอาดอก
โอเค เอาลูกตั้งบ่ยังนอน
นอน
มันเลื่อมตาเลย นะเข้ามา เออ หนึ่งสองสาม โอเค
เอากราบไหว้กัน
ไป ไปอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็ได้มาแล้วก็ได้มากราบมาไหว้เคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองเพิ่น
ไหว้กันนะ
ก็เป็นพระธาตุที่ มีแต่ภูเขาอ้อมอ้อมอ้อมเลยเนาะ
ครับ
แบบบรรยากาศโคตรดีโคตรงามเลยเดี๋ยวให้บ่าวเอเพิ่นไหว้พระกันครับ
ผู้ใดอยู่น้ำมันผู้ใดอยู่น้ำมันบัด นอนน้ำมัน